ครับพี่น้องปองไปทุกทุกคนครับผมเมื่อนี้เฮากะ ช่วงซ้อมก็เป็นช่วงซ้อมคือกันล่ะครับนี่แต่ก็ สิมีอีกแผนกหนึ่งก็คือเพิ่นเฮ็ดพานเพื่อจะไหว้ครูวันที่สิบห้านี่ครับของ ระเบียบวาทศิลป์ครับผมเฮาสิพามาเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นบ่ได้ที่เห็นพานงามๆแต่ละปีนี่เพิ่นบ่ได้ซื้อเองเด้ครับเพิ่นเฮ็ดเองเลย เพิ่นเฮ็ดเองเป็นบุคลากรในวงนั่นนี่แหละครับเฮ็ดแล้วก็มีหมอลำแล้วก็มีศิลปินในวงเฮานี่แหละครับเฮ็ดเอง เบิ่งผมสิพาไปเบิ่งว่าเป็นแบบใดมาผู้แรกครับพี่เอ็มออนครับผม เฮ็ดพานบอกเพิ่นแหน่ว่าเฮ็ดพานแต่ละปีนี่คือเฮ็ดเองมันบ่ได้ซื้อแม่นบ่
เราก็จะให้เด็กทำพิธีพิธีไหว้ครูพิธีอะไร
อืม
เนี่ย
นี่
หนูหนูพัน
สีกวักกวัก
แล้วก็
นี่ครับนี่ก็คือพี่ณ
ใช่
พี่ณราแนน
เราก็จะเคลียร์เคลียร์ไปเป็นเป็นเซต
ครับ อันนี้พูดผู้เฮ็ดตองฉีกตองกีบตองเอา เออฟังนี่นะใครฟังนั้นมืด
ท่านพาคือเผ่าคนไทยจับสกุล
อันนี้คือเอา
มีสอนนั่งหนักจากผีคือบุตตาบุตรีงอเพื่อนสองดอย
ผู้เฮ็ด
เดี๋ยวนี้แต่จะได้คอยถ่ายลงเกิดคำ
ผู้โหลด
แม่
ปาดด้วยความชำนาญอีหลีบ่ถึงกะบ่เอียงเลย ฟึดฟึดฟึดไปเลย
ไปตักน้ำตักใน
นี่เบิ่งครับนี่นี่
เพิ่นยังมีมาฝันอยู่แล้วแต่ยังมาฝันที่มาบ้านอยู่
นี่ เห็นบ่ เป็นเป็นแบบนี้ไปเลย
พะลุง
อันนี้ผ่านหมายคู่ที่สิบห้าแมันบ่
ไปกินน้องทอดใจได้เลย
แม่นค่ะ
นี่
แม่เข้าไปในบ้าน
ทั้งเต้นพร้อมนะครับพี่น้องทั้งเต้นทั้งเต้นพร้อมนี่เราพิซซ่าไหล เนี่ยอันนี้เพิ่งเฮ็ดโค้งไว้ครับเฮ็ดเป็นโค้งโค้งโค้งไว้ย่ำนักก็สิเอาตองนี่ครับตองตองนี่แหละครับไปประกอบใส่
บอกคุณแม่มึงนี่
ตอนนี้เป็นประกอบใส่ข้างบนครับ นี่แล้วก็เป็นอันนั้นก็เป็นฐานโฟมครับอันนี้ต้องเป็นฐานพญานาคแน่ๆเลย เมื่อโหลด ความชำนาญ นี่คาร์มันเห็นยังคาร์มันเป็นยัง
ขัดให้มันม่นค่ะ
โอ้นี่คาร์มันม่น
ขัดให้มันม่นเป็นเหลี่ยม
เพราะว่า พอพอปาดไว้แล้วมันจะเป็นเหลี่ยมๆ
แม่นค่ะ
เพิ่นสร้างให้เป็น รับงานบายสีครับแต่ช่วงนี้คืองานคือสีลายแห้งเพราะว่าต้องงานวงอีก นี่ครับ ส่วนท่านก็จีกตองแล้วจีกตองอันนี้ก็พับ อันนี้พับพับพับไปเป็นแบบนี้
โบเรื่องการนี้ถามตุ๊กตาผมไปแล้วกันนี่ครับ โอ้
ครับ
ย
ที่นาราเนียนก็ทำนะครับผม
อีห่านตัวนี้ไปแล้วกันไปเดินมา
นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นห้องภาพไว้
เขาหามออก
มีอยู่หน้าเวทีเลยครับนี่เป็นห้องพระอยู่หน้าเวทีเวลาเข้าสิกราบสิไหว้
ได้ของผัวแล้ว
ครู
บอกว่า
ใช่ไหมครับ
ตา
เพื่อก่อนจะขึ้นเวทีตรงนั้น
ดี
สถานก็ซ้อมไปนะครับ ท่านนั้นก็ซ้อมไป
คือ
ท่านก็ซ้อมไปท่านก็นี่ ส่วนท่านก็เฮ็ดตอง อืม